ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ น้องน้ำมนต์เล่นอะไรเอ่ย
เจ้าอย่าหันมาทางข่อย เจ้าอย่าเพิ่งเกียนตาคายบาง ขอหน่อย
โอ้ สนามบาส ลุงช่างกำลังเคลียร์พื้นที่สนามบาสให้น้องน้ำมนต์โอ้ มีสนามบาสเล่นแล้ว โอ้พ่อทำเพื่อลูกนะคะจ้ะ
บลาปฏิคำ เอาไปมาลูกเลยบ่ได้เลยนอนบ้าน
อืม <laughs>
มวนก็แล้วครับ
เออมวนพ่อ
ไปขี่รถไถอ่ะ
พ่อขับรถไถมวนลูกบ่ได้เลยนอนบ้าน
<laughs>
ภาคหลายป่ะ
อ่า อ่าก็เรียกว่าพ่อทำเพื่อลูกได้เสมอนะ
วันบ่ได้บอกให้เจ้าของ
เพราะว่าน้องน้ำมนต์นะ
พอแล้วน้ำมนต์บอก
เวลาเลิกเรียนนะ น้องน้ำมนต์ก็จะไปเล่นบาสเนาะ นะ ไปเล่นบาสนะคะ
บนบนรอบมาแล้วงานนี้แต่มดเลย
อืม กำลังมองเมื่อไรพ่อจะเซตวะ
มาแล้วไงนะมดเลย ไปบอกกันนะมดเลย
วันนี้มันยิ้มนะ
นั่นยิ้มแล้วยิ้มแล้ว เพราะน้ำมนต์บอกว่าให้พ่อทำสนามบาส
เออคาดว่าจะไม่เสร็จวันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นพรุ่งนี้ดีกว่าน้ำมนต์เดี๋ยวน้ำ น้ำมนต์เดินเข้าบ้านนะน้ำมนต์น้ำมนต์ลองเดินเข้าบ้านนี่ลองลองเดินเข้าบ้านนี่
โอ้ยนะลูกจะได้เล่นหรือเปล่าเนาะ
เดินไปเลยเดินเข้าบ้าน
เออ น้ำมนต์ลองเดินเข้าบ้านนี่จะลง
<laughs> รอนานแล้วรอนานแล้ว อันนี้ลุงแกล้งหรือเปล่านี่ อันนี้ลุงแกล้งหรือเปล่านี่
ผู้ลูกกระตาลูกผู้พ่อผู้พ่อก็ไปย้อนลงรถไถ
อืม
ใช้จะขาด เวลาคนมีทั้งรถไถนี่ที่วันเฮ้ย
อ้าว นะ จุดเล่น เอ่อ สนามบาสนะ เป็นการออกกำลังกายนะ จากก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ นะเยาวชนนะ
จ้างได้รถบด
เล่นบาส
นะ
นะ เล่นบาสสูงนะ ตัวสูงเนาะ นะ
แล้วไปนั่ง
เราจะได้รถบนหรอปะ
เคลียร์พื้นที่นะ
เราจะได้รถบนเลยว่ะ
ว่าไปนั่งจอบรถบด
เราไปนั่งจอบรถบนถนนนี่เลย
เดี๋ยวเอาหน้าจักหน่อยนะ
ได้รถบนเลย ว้าจะติดบนไปทัวไปที่เพื่อ แต่เราแต่เราจะขับไปทัวเลย เออจอดรถไถสนุกอยากได้รถบดแล้ว
ถ้ามียังบ่รถจากรถไถอยู่เนี่ย
น้ำมนต์
ไม่เมื่อกี้เราเห็นนี้ไฟ
เห็นปะ
อืม
ไม่มันจะลงสนาม
เล่นได้แล้วเล่นได้แล้วเล่นได้แล้วน้ำมนต์ เอออันนั้น สนุกแล้ว
แล้วไถเสร็จแล้ว
อันนั้นถ่ายเอามาแล้วน้ำมนต์อันนี้สนามเสร็จแล้วปะ เออ พ่อได้ขึ้นรถไถมาย่ำลง
ก็
ได้นะเล่นได้แล้ว
อ่ะแกบอกว่าเล่นได้แล้วอ้าวเล่นได้แล้วลูก เออ
เออรถไปดูได้ใส่บ่อยู่ น้ำมันน้ำมันไม่ต้องการลงห่วงนะกะลงรถคันเดียวส้มอ่ะ
<laughs> อ้าว ชุดแรกจะลงหรือเปล่าลูกแรกลูกแรก
ดูไม่ได้
<laughs>
ไถ คอยแล้ว
นอนรับตอนนี้ครับนี่นอนได้ครับไปไหน น่าจะก็รับแต่ว่า
อืม
ก็ได้ครับไปไหน
อืม
กล้วยคอยเด้อเดี๋ยวคอยแค่ย่าที่ได้ เล่นได้เลยน้ำมนต์
น้องหมดว่าจะชุดก็กลัวจะโดน
ว่าไง ฮะ เดินไปอะตาลายเหรอ
โอ้
ครับเดี๋ยวประมาณนี้แหละ ผม หา
ลูกแรกไปแล้ว อ่ะ โอ้วิวสวยมากเลยนะบรรยากาศยามเย็นเนาะท้องฟ้านะปลอดโปร่งนะวันนี้ก็แดด นะแดดนะฝนน่าจะไปแล้วแหละ นะฝนน่าจะซาแล้ว นะ
ที่ว่า แปดแปดเก้าเนี่ยนะ
กองเชียร์ให้กำลังใจนะ ลูกที่สองผ่านไป ลูกแรกผ่านไป ลูกที่สองไปจัด หนึ่งสอง โอ้
โยนสามลูก <laughs> ถอดใจเลยเนี่ย
ไม่เจอสักอย่างเลยก็
โยนสามลูกถอดใจเลย
อืม
อยู่ข้างหลังเก็บไว้ไปเก็บมาอีกรอบก่อน
อืม บรรยากาศสวยงามนะเอฟซี
แก้วเขาจะเบิก
ยามเย็นเนาะ
ถ่ายเฉยๆไปเก็บ
เนี่ยฮะ อ่าลูกบอลไม่เจอ
ตรงนี้ปูนทุกวันเลยใช่ปะ
ลูกบอลลงลงไปในป่าแล้ว อ่ะลุงช่างไปช่วยแล้วตอนนี้
โอ้ยยาถอนมือตัว
มาที่หรือมันยัง
ทางงานไล่ของทางทางงานไล่ของกูเถอะวะ ทางงานไล่ของกู
น้ำมนต์เทปูนมาไหนดี
เทปูนวันไหนดี
เออ พรุ่งนี้ก็ได้ เออ
พรุ่งนี้เทปูนบ่ไอ้
มันเหลี่ยมนะ
เฮ้ย โอ้
ลุงอยู่ข้างหลังนั่นแหละรอ
ลุงลุง background ด้านหลังเด้อลุงเด้อ เออ เอ้ย กิจกรรมพ่อลูกนะ ลุงช่างน้องน้ำมนต์ โอ้วิวสวยนะเนี่ย ฮึบ <laughs> ก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะ เป็นภาพที่น่ารักเป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นนะค่ะ เอ้ย ลงแล้วลงแล้ว
แปดแมนมึง
ลองเลี้ยงบอลเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็
รุ่นนะ รุ่นนะผู้เบิ่งกูเห็นก็จะเสียมวยเก่งอยู่ใส่คนเสียกันนะเบิ่งอยู่ในโทรทัศน์
อืม
เดี๋ยวอยู่ตัวเก้าอี้ มือเดียวละ
โอ้ สูงไป เอาเอามนมนมน เอ้ย <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากมากค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย